หนูสาเข้า
<laughs>
แม่มึงแม่ไปวัดบ่
ไป
โอเค
มึงไปยัง
ฮะ
ไปยัง
พายายไปบ้าน
เอารถยัง จึ๊บ แก้วแก้วแก้ว รอพี่
เดี๋ยวโทรศัพท์ให้นะ กับกุญแจ รถสิโทรจองคิวหมอแล้ว
หมอยังลูก
อันสิพายายไปหาหมอจ้ะแม่
ไปอยู่เมื่อไหร่
มื้อนี้ล่ะจ้ะบดเลิกงานมาพุ่นละ
โอ้ คิดเองอะ
จ้ะ
ว่าเป็นยัง
อันว่าเจ็บสะโพกพะนะแม่ปวดพะนะ
เอาขันเอาเฮ็ดเองขันเอาเฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองเอาเก่งหลายก็เฮ็ดเองซะเอา เออได้บ่ ได้บ่จ้าได้บ่ ได้บ่ ได้บ่เฮ็ดเองเด้อเฮ็ดเองเอาขันเก่งเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยจ้า สิจัดให้เลยขันเก่งเอา อ่ะ โดยที่ไม่มียายเนี่ยจะทำได้ไหมทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้นะคะ อย่ายอมแพ้เด้อเอาสู้ ให้กำลังใจ บึ้ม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 ตั้งแต่บักโจกกันนักแล้วพี่น้องเอ้ยจะคุยแท้ลูกผู้ใดจะมาคุยแท้ ลูกผู้ใดเอาคนนี้คืออยู่นี่เอา มึงโอ๊ย
โอ๊ย
คนนี้เอามาแย่งกัน
เนาะ
เออเอา เอาไผเฮ็ดได้กับผู้นั่นล่ะ จริงไง ผู้นี้ข่อยว่ารับประกันว่าผู้นี้แห้งผู้นี้ต้องได้นั่น นั่น มา อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ด งง มาเบิ่งแม่แม่พัดผมฮึบ นี่ นี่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 ผมลงนี่เนี่ยเนี่ยผมมึงสิ นี่ผมมึงสิเนี่ย
ดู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 พี่เพชรดู
แอะอยู่บ่มีแห้งจังเม็ดอันนี้แอะ
อาจารย์อ่ะจับกล้องจับกล้อง
แอะอยู่ โว้ <laughs> ยกขึ้นไว้บ่นึง
เห็นบ่กุญแจ กุญแจอยู่โซฟา
หมอคลินิกไหน
คลินิกอันเชียงยืนจ้ะแม่หมอเกียงศักดิ์
โอ้ จิรศักดิ์บ่
หมอเกียงศักดิ์จ้ะ
โอ้หมอเกียงศักดิ์บ่
มามา
แตะกอนนี่ก็พายาย พาคนนี้ไปตรงนี้ล่ะ
มามามาลงมาค่ะ ลงมาค่ะ ลงมา
โอ้ยายเป็นหยังนี่แม่
ลงมาช่วยยายทำเร็ว เร็วๆ
อันว่าจะเอาไหนบักบวบมาปลูกพะนะหาก็บ่เห็น ยายหนูเอาไว้ใส่บุ น้องพลอยกับน้องเพชรพรุ่งนี้จะไปวัดนะคะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ไม่น่าจะทัน แต่ว่าคุณยายก็จะไปวัดเด้อ คุณยายจะไปวัดตอนเช้านะคะ เด็กๆอาจจะไม่ทัน ตื่นยังไม่ทันหรอก เพราะว่าวัดบ้านหมู่ยายนี่ เขาหมู่แม่ตันเพิ่นสันเขาแตะเช้า 7 โมงครึ่งนี่เพิ่นก็สันเขา โอ้ย อะไรอะไรอะไร โอ้ยกบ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 อย่างนี่ไหนไปอย่าง ไหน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  จะไปละบอลูก
จ้าแม่
ไป
นั่นมือแรกจะสิเขามาเล่นไหม
โอ้จ้า พี่หนึ่งพี่หนึ่งจะไปแล้ว
บ๊ายบาย
พี่หนึ่งจะไปแล้วบ๊ายบาย บ้านสวนน้องเพชรน้องพลอยน่าอยู่ค่ะ บ้านสวนน้องเพชรน้องพลอยค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ อ๋อกิฟ
บ๊ายบาย
บาย
บาย
บ๊ายบาย เอา
พี่นอนรอก่อนนะ
ค่ะ ไงออกได้ย่างเห็นย่างย่างกลับไปกลับมาก็ได้เฮียย้อนอยู่เด้พี่น้อง ถ้าอยู่ขอนแก่นมันเฮียบ่ออก มันอยู่แต่เฮียนบริเวณไกลๆนึงสิแหม คันย่างแน่ก็เป็นรถจังสิแหม พาเด็กน้อยย่าง เฮียเหรอ โอ้ยย้ายให้ อึบอึบ เปลี่ยนโอกาสแน่ห้างเทียกะเอาเขาไปอยู่ขอนแก่น เขาไปเรียนหนังสือ เปลี่ยนมาบรรยากาศมาทางพี่แน่บ้านสวนแน่ เพื่อนนี่แดงมันนอนถ่าย